เปรียบเทียบฟังก์ชันวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ระหว่าง HCare Wow กับ HCare Plus 3 เริ่มกันด้วย HCare Wow รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เช็คหัวใจด้วยระบบ AI อัจฉริยะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่สามารถเช็คแล้วก็แปลผลผ่านนาฬิกาได้เลย ซึ่งยังไม่มีรุ่นไหนทำได้มาก่อน วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบฟังก์ชันคลื่นไฟฟ้าหัวใจของ 2 รุ่นนี้ให้ดูกันครับ มาเริ่มที่ HCare Wow กันก่อนเลยครับ นี่เลยครับ HCare Wow สามารถเช็คแล้วก็ดูผลผ่านนาฬิกาได้เลย ซึ่งบอกได้ละเอียดมากๆ ตั้งแต่อัตราการเต้นหัวใจ ความเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ความเสี่ยงโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ความเสี่ยงภาวะหลอดเลือดแข็ง ความเครียดทางจิต ความเหนื่อยล้าของร่างกาย และสามารถเข้าไปดูผลในแอปได้ นอกจากนี้ยังบอกได้ถึง 32 กลุ่มอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจได้อีกด้วย ในส่วนของ HCare Plus 3 สามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้เหมือนกัน ซึ่งค่าที่วัดได้นะครับจะไปแสดงผลในแอปเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถแสดงผลผ่านนาฬิกาได้ทันที ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับสามารถเก็บทุกค่าสุขภาพย้อนหลังไว้ในแอปได้ แล้วก็สามารถไปให้คุณหมอนะครับดูเพื่อวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับหัวใจได้อีกด้วย ใครที่มีความเสี่ยงหรืออยากเฝ้าระวังโรคเกี่ยวกับหัวใจ สามารถกดสั่งซื้อเข้ามากันได้เลยนะครับ